เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนของข้อมูลการเกิดใหม่ของตัวละครกันนะครับกับ3ตัวละครล่าสุดที่กำลังจะเกิดใหม่ได้แล้วนะจากบ้านคุจิกินะครับจะมีคุจิกิโคกะคุจิกิงินเลนแล้วก็คุจิกิเบียคุยะนะก็3คนเป็นคนจากบ้านคุจิกิทั้งนั้นเลยนะครับกำลังจะเกิดใหม่ได้แล้วในวันที่28พฤษภาบ่าย2โมงเป็นต้นไปก็คือวันพรุ่งนี้ตอนบ่าย2โมงเพื่อนๆสามารถไปทำเกิดใหม่ได้เลยทั้ง3คนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันในคลิปวิดีโอนี้นะว่าการเกิดใหม่ครั้งนี้มันมีความน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนนะว่าจะมีการ up scale ให้3คนนี้มันเก่งขึ้น มากน้อยแต่อย่างใดเดี๋ยวเราไปดูกันนะเพราะว่าก่อนเกิดใหม่เนี่ยเอาจริงคือเจ้าโคกะก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนเกิดใหม่ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะงินเลนก็ถือว่ามีประโยชน์ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เนาะว่าทั้ง3คนนี้เกิดใหม่แล้วจะมีประโยชน์มากขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับเรามาดูในส่วนของคนแรกกันนะครับกับคุจิกิงินเลนะงินเลเนี่ยจะเป็นเผ่ายมทูตหัวหน้าหน่วยนะครับเป็นตัวละครสีแดงนะแล้วก็หลังจากที่เขาเกิดใหม่ที่เลเวล200เนี่ยค่า ATK จะอยู่ที่820หน่วยนะครับก็ถือว่าเป็นการอัพค่าพลังที่โอเคเลยนะค่าพลังไม่แย่เลยนะครับในส่วนของผู้สังหารงินเลจะเป็นผู้สังหารฮอนโลนะครับเขาสามารถตีฮอนโลได้แรงขึ้นนั่นเองและในส่วนของท่าไม้ตายสามารถทำให้ตัวละครที่โดนการโจมตีจากท่าไม้ตายของเขาติดเหน็บชาได้แบบ 100% นะครับเรามาดูในส่วนของลิงก์กันบ้างนะครับสำหรับลิงก์ที่งินเลได้รับเนี่ยอันนี้คือลิงก์ตั้งต้นนะลิงก์ถือว่าดูดีเลยนะครับเขาจะได้ในเรื่องของลดความเสียหายที่ได้รับลง 20% นะครับลิงก์นี้เป็นของดีสำหรับตัวละคร PVP นะตัวละคร PVP คนไหนที่เน้นแบบสายถึกเนี่ยลิงก์นี้ตอบโจทย์มากๆแต่ว่าลิงก์การเกิดใหม่เนี่ยอันนี้ค่อนข้างย้อนแย้งนิดนึงนะครับลิงก์การเกิดใหม่ของเขาเนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อคุณต้องเลือดเต็มพอคุณเลือดเต็มมันจะบวกความเสียหายโจมตีปกติ 20% ถ้าเกิดเรามองในเรื่องของลิงก์ที่มันให้ match กันเนี่ย ผมมองว่ามันไม่ match กันเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอันบนเนี่ยมันลดความเสียหายที่เราได้รับ ส่วนอันล่างมันต้องเลือดเต็ม นะคือ <laughs> คือมันแปลกๆครับต้องบอกก่อนมันดูแปลกๆนะคือลิงก์เนี่ยมันออกมามันได้ไหมมันก็ได้แหละมันเอาไว้เล่นแบบตัวคุณเล่นเองไปเล่นแบบดันทั่วไปอะที่มันไม่ได้เลือดลดนะลิงก์นี้มันก็พอช่วยได้แต่ถ้าคุณจะเอาไปใส่ให้ตัวละคร PVP ลิงก์บนมันก็ยังทำงานได้ดีอยู่แต่ไอ้ลิงก์ล่างเนี่ยคือแบบมันแทบไม่มันไม่ส่งผลเลยแล้วกันมันอาจจะส่งผลแค่แบบช่วงวิแรกๆที่คุณไม่โดนการโจมตีแต่สมัยนี้เอาจริง PVP มันก็ยากนะที่ไม่โดนสะกิดเลยอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลิงก์มันเลยดู แปลกๆมากนะมันดูไม่เข้ากันเลยนะอันบนคือมันต้องไม่โดนความเสียหายเอ้ยอันบนเนี่ยคือมันลดความเสียหายแต่อันล่างคือแบบมันได้ความแรงเพิ่มเข้ามาแต่คุณต้องไม่โดนความเสียหายนะครับมันดูแปลกๆมากสำหรับลิงก์งินเลและในส่วนของ skill passive ที่งินเลได้รับนะครับเขาจะได้ในเรื่องของลบหลีกความเสียหายจาก Hollow 50% ก็มีโอกาส 50% ที่จะไม่โดน Hollow ตีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น passive ที่ใช้ได้เลยเวลาเอาไปเล่นกับ Hollow นะครับต่อมามาดูในส่วนของ ability ที่งินเลได้รับกันบ้างนะครับเขาจะได้ในเรื่องของความแรงโจมตีปกติแล้วก็ความแรง skill เพิ่มขึ้นอย่างละ 30% นะครับเบิ้ล hit skill บวกขออภัยเบิ้ลฮิตโจมตีปกติบวก1นะครับเมื่อทำศัตรูติดเหน็บชาเนี่ยติดนานขึ้นอีก5วินาทีเนาะทุกการโจมตีของงินเลมีโอกาสทำให้ศัตรูติดเหน็บชาอยู่แล้วนะครับหลบฉุกเฉินบวก1ครั้งนะครับมี super armor มาให้ด้วยมี barrier มาให้ด้วยตอนเริ่มต้นบวก5 <laughs> นะครับอันนี้เป็น ability ใหม่หลังจากการเกิดใหม่นะก็ให้มาแค่5นะครับให้มาไม่เต็มที่นะปกติจะได้10นะแต่ว่าอันนี้คือแบบให้เริ่มต้นมา5เท่านั้นนะครับไม่ติดสถานะแช่แข็งด้วยสำหรับงินเลนะสามารถไปยืนแช่บ่อแช่แข็งได้เลยนะครับเอาจริงในส่วนของลิงก์เนี่ยผมมองว่าเหมือนออกมาให้ตัวเขามากกว่าไม่ได้ออกมาแบบเอาไปใส่เป็นลิงก์อ่ะคือเหมือนแบบออกมาให้ตัวเขาเล่นซะมากกว่าเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่แบบทำคัมภีร์ไว้เยอะๆนะอยากจะเอาเขาไปเล่นในดันทั่วไปอะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถเอางินเลไปเล่นได้เพราะว่าจากลิงก์จาก ability มันช่วยทำให้ตัวนี้แรงขึ้นนะครับแต่ถ้าคุณหวังว่าจะเอาลิงก์ของเขาไปใส่ให้ PVP แบบเด็ดๆโดนๆเลยต้องบอกเลยว่า มันยังใช้ได้อยู่นะใน PVP แต่คุณจะหวังพึ่งลิงก์ที่ 2 มันก็ ค่อนข้างยากนะครับสำหรับงินเลตัวละครต่อมานะครับกับคุจิกิเบียคุยะเวอร์ชั่นเด็กนะครับเบียคุยะในเวอร์ชันนี้จะเป็นเผ่ายมทูตเท่านั้นนะนี่คือเวอร์ชั่นเดียวของเขานะครับที่ติดแค่เผ่ายมทูตปกติเขาจะติดหัวหน้าหน่วยเนาะอันนี้ก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าเป็นเวอร์ชันเด็กนะครับโดยเวอร์ชันนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครสีเขียวสาย skill นะครับหลังจากการเกิดใหม่เนี่ยที่เลเวล200 ค่า SP จะมาอยู่ที่ 866 หน่วยก็ถือว่าใช้ได้นะครับในส่วนของผู้สังหารเบียคุยะจะเป็นผู้สังหารไร้สังกัดนะสามารถตีไร้สังกัดได้แรงขึ้นนั่นเองและในส่วนของท่าไม้ตายนะครับจะทำให้ศัตรูเนี่ยที่ถูกการโจมตีจากท่าไม้ตายติดแผลฉกรรจ์เข้าไปด้วยนะครับลิงก์ตั้งต้นของเบียคุยะจะเป็นในเรื่องของลด cooldown skill 12% แต่พอคุณเกิดใหม่ คุณจะได้ในเรื่องของเพิ่มความแรงท่าไม้ตาย 30% อันนี้คือบอกตรงๆผมเพิ่งเคยเห็นนะครับลิงก์ตัวละครเกิดใหม่และมันได้ในเรื่องของความแรงท่าไม้ตายเข้ามานะครับอันนี้บอกตรงๆผมมองว่ามันไม่ค่อยกักค่าพลังเท่าไหร่นะพอให้ถึง 30% เลยนะครับอันนี้คือผมมองว่ามันก็ไม่ได้กักนะจริงๆครั้งแรกผมคิดว่าถ้าเกิดมีลิงก์ประเภทนี้แบบเป็นตัวละครเกิดใหม่มันจะลดเยอะกว่านี้ซะอีกนะครับอันนี้ให้ถึง 30% เลยผมมองว่า ก็ เป็นลิงที่ใช้งานได้ในบางกรณีแล้วกัน แบบเพื่อนๆคนไหนอยากจะให้ท่าไม้ตายมันแรงๆ แล้วติดลด cooldown ไปด้วยก็ลิงก์เบียคุยะตอบโจทย์นะครับผมยังไม่มองว่าลิงก์เบียคุยะแย่นะ ผมมองว่ามันอาจจะใช้งานได้ในบางกรณี แล้วกันนะสำหรับลิงก์ของเบียคุยะได้ลด cooldown แล้วก็ความแรงท่าไม้ตาย 30%เลยนะครับและในส่วนของ skill passive ที่เพิ่มเข้ามานะครับเบียคุยะจะได้ในเรื่องของเลือดเต็มบวกค่าพลังโจมตีทั้งหมดเพิ่มขึ้น 20%นะครับและในส่วนของ ability ที่เบียคุยะได้รับนะครับเขาจะได้ในเรื่องของความแรงโจมตีปกติแรงขึ้น 20%ความแรง skill แรงขึ้น 30%แล้วก็ความแรงท่าไม้ตายแรงขึ้น 40%นะครับมีในเรื่องของลดค่าป้องกันศัตรูด้วยนะศัตรูที่ถูกการโจมตีจากท่าไม้ตายของเบียคุยะเนี่ยจะถูกทำการลดค่าป้องกันไปนั่นเองนะครับมีในเรื่องของเพิ่มความกว้างของ skill อีก 20%ด้วยนะก็ถือว่าเป็น ability ที่โอเคเลยนะครับมันช่วยทำให้การเคลียร์ monster จาก skill ง่ายขึ้นนะครับเบิ้ล hit skill บวก1เมื่อทำศัตรูติดสถานะปกติเนี่ยติดนานขึ้นอีก2วินาทีแล้วก็หลบฉุกเฉินบวก1นะครับโดยภาพรวมของเบียคุยะผมมองว่าพวก passive เพิ่มมาโอเคนะแล้วก็ลิงก์ผมมองว่าไม่น่าเกลียดนะครับมันอาจจะยังไม่ได้ใช้งานได้ดีในณปัจจุบันนะครับต้องบอกก่อนว่าณปัจจุบันเนี่ยไอ้พวกความแรงท่าไม้ตายเนี่ยคอนเทนต์ต่างๆที่เอาความแรงท่าไม้ตายเข้าว่ามันไม่เหมือนสมัยก่อนละเพราะสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีบทตีกิวแล้วมันทะลุได้แต่สมัยปัจจุบันมันทะลุไม่ได้แล้วนะครับมันมีการกันเอาไว้นะแต่ผมมองว่ามันก็ยังคงพอใช้ได้อะมันไม่ดูย้อนแย้งเหมือนไอ้งินเลนข้างบนนะ <laughs> ผมมองว่าลิงก์ของเบลคุยะมันยังอยู่ในระดับที่โอเคอยู่ยังพอแบบใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็ตัวละครสุดท้ายนะครับกับคุจิกิโคกะนะโคกะจะเป็นเผ่ายมทูตสีส้มนะครับสาย skill เช่นกันนะหลังจากการเกิดใหม่ที่เลเวล200 SP จะอยู่ที่870 หน่วยนะครับโคกะจะเป็นผู้สังหารฮอนโลนะสามารถตีฮอนโลได้แรงขึ้นนั่นเองนะและในส่วนของท่าไม้ตายจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดเหน็บชาได้ 100% นะครับและในส่วนของลิงก์ตั้งต้นลิงก์นี้ดีเลยนะได้ในเรื่องของลด cooldown skill อยู่ที่ 14% นะถือว่าเป็นลิงก์ลด cooldown skill ที่สูงที่สุดแล้วในณปัจจุบันนะครับ ต่อมานะครับหลังจากการเกิดใหม่นะคุณจะได้ลิงก์เพิ่มเติมนะอันนี้ผมเสียดายนิดหนึ่งนะครับลิงก์นี้เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อคุณต้องเลือดต่ำนะครับซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันต้องต่ำกว่า 30% นะต้องประมาณ 30% นะครับคุณจะได้ในเรื่องของค่าพลังโจมตีทั้งหมดเพิ่มขึ้น 24% ซึ่งถ้าถามผมว่าไอ้ลิงก์ประเภทนี้ไอ้ ability ประเภทนี้มันสามารถใช้งานได้ไหมต้องบอกก่อนเลยว่ามันก็ยังคงพอใช้ได้นะ แต่มันมีความยุ่งยากอยู่ในตัวนะครับ ability นี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากบวกค่าพลังเมื่อเลือดเต็มนะครับมันแตกต่างกันยังไงอย่างแรกเลยคือค่าพลังอันนี้จะได้ค่าพลังที่เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเลือดเต็มนะครับแต่เลือดเต็มมันใช้งานง่ายกว่าไม่ยุ่งยากนะครับเพราะมาถึงคุณเริ่มเกมคุณเลือดเต็มคุณไม่ได้เลือดต่ำนะครับไอ ability เลือดเต็มเนี่ยคุณสามารถ run ได้ยาวๆมาถึงเลือดคุณเต็มคุณก็เล่นปกติของคุณไปแต่กลับกันอันนี้มันต้องเลือดต่ำมาถึงเริ่มเกมคุณต้องไปยืนให้ monster ตีหรือคุณต้องไปยืนแช่บ่อเพื่อที่คุณจะเอาความแรงจาก ability นี้นะครับและบางทีคุณกะพลาดคุณตาย นะคุณกะพลาดหวังว่าจะให้เลือดอยู่ประมาณนี้แต่ว่าคุณกะผิดคุณอาจจะตายได้นะครับแล้วต่อมาในส่วนของ skill passive นะครับ skill passive ที่โคกะได้รับเนี่ยเขาจะได้ในเรื่องของลดความเสียหายจาก Hollow ลงอีก 20% อันนี้ผมมองว่าเอาเป็นแบบยินเลนจะดีกว่านะที่ได้แบบหลบหลีกไปเลย 50% อันนี้กลายเป็นลดความเสียหายเฉยๆนะซึ่งก็พอใช้ได้นะแต่ว่ามันจำกัดแค่เผ่า Hollow เท่านั้นนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของ ability ที่โคกะได้รับกันบ้างนะโคกะจะได้ในเรื่องของความเสียหายโจมตีปกติแรงขึ้น 20% ความแรง skill แรงขึ้น 30% แล้วก็ความแรงทำให้ตายแรงขึ้น 40% มีเพิ่มความกว้างของ skill ให้คุณด้วยอีก 20% ก็ถอดแบบมาจากเบียคุยะข้างบนนั่นแหละนะครับเบิร์น hit skill บวก1เมื่อทำศัตรูติดสถานะผิดปกติติดนานขึ้น5วินาทีนะครับเพิ่มโอกาสให้เผ่า Hollow สีม่วงติดสถานะผิดปกติง่ายขึ้นแล้วก็หลบฉุกเฉินบวก1ครั้งนะครับเอาตรงๆโคกะคือตัวละครที่ผมรู้สึก ผิดหวังนะ ผิดหวังในการเกิดใหม่นะครับเอาจริงคือผมไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วนะแต่ผมหวังว่ามันจะ มีความแรงที่แบบ เห็นได้ชัด และมันใช้งานได้ดีเพิ่มมามากขึ้นแต่ว่าอันนี้ไม่มีเลยนะครับผมหวังว่าจะแบบมีเลือดตรงเลือดเต็มบวกความลงความแรงต่างๆมาให้แต่ก็ไม่มีให้เลยนะครับมีแต่แบบ บวกเยอะแต่ว่าต้องเลือดน้อย <laughs> อันนี้ตามที่ผมบอกนะครับว่ารู้สึกแบบมันใช้งานยุ่งยากนิดนึงนะและตัวผมก็ไม่ค่อยชอบใช้งานลิงก์ประเภทนี้อยู่แล้วด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ลิงก์ประเภทนี้เซียนๆก็บอกกันได้นะโดยส่วนตัวผมมองว่ามันค่อนข้างช้านะก็เลยแบบ ไม่ได้ใช้เท่าไหร่กับลิงก์ประเภทนี้นะก็น่าเสียดายนิดนึงผมเลยมองว่าโคกะหลังจากการเกิดใหม่เนี่ยมันที่เห็นดูดีเลยก็คือในเรื่องของ ค่า status นะแล้วที่เหลือก็คือเฉยๆนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันดูว้าวอะไรนะทั้งที่ตัวนี้เนี่ยก่อนเกิดใหม่มันก็ดูดีระดับหนึ่งอยู่แล้วนะหวังความลงความแรงเข้ามาช่วยแต่ก็ยังไม่เข้าตานะครับสรุปภาพรวมตัวละครเกิดใหม่นะจากบ้านคุจิกินะครับเอาจริงลิงก์ที่ผมมองว่าดูเข้าตานะจะเป็นลิงก์ของเบียคุยะนะครับไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเป็นลิงก์ของเบียคุยะนะที่ได้ในเรื่องของลด cooldown skill แล้วก็ได้ในเรื่องของบวกความแรงทำให้ตายเข้าไปนะอันนี้ผมมองว่ามันก็ยังคงพอใช้งานได้อยู่ในบางจุดนะครับส่วนของยินเล่นเนี่ยผมมองว่าไอ้ลิงก์ของเขาเนี่ยมันเปรียบเสมือนเป็น passive ของเขามากกว่านะครับคือลิงก์ของเขาถ้าเกิดจะเอาไปใช้จริงๆจังๆเนี่ยเหมือนมันเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งว่าคุณต้องการอะไรก็เสียดายเหมือนกันนะถ้าเกิดลิงก์เกิดใหม่ของยินเลนเนี่ยมันเป็นบวกความเสียหายโจมตีปกติแบบเฉยๆโดดๆ 16% นะอันนี้ผมมองว่ามันจะลิงก์เทพกว่านี้อีกเพราะว่าสามารถไปใช้ใน PVP ได้จริงเลยส่วนโคกะนี้ตามที่บอกนะครับครั้งแรกเนี่ยโคกะมันต้องดูดีสุดนะแต่ว่าทำไมทำมาหลังจากการเกิดใหม่ดูน้อยสุดเลยมันดูรู้สึกแบบไม่ค่อยมีอะไรเลยโคกะลิงก์ใช้งานยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับส่วนการลงการเล่นที่ ความลงความแรงบวกเข้ามาสู้เบียคุยะไม่ได้ด้วยนะเบียคุยะมีในเรื่องของเลือดตรงเลือดเต็มอะไรพวกนี้บวกความลงความแรงมาให้นะของยินเลนก็มีบวกเลือดเต็มบวกความเสียหายโจมตีปกติมาให้แต่ว่าเจ้าโคกะนี้ไม่เห็นเลยนะอันนี้น่าเสียดายจริงๆนะ นะเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกเสียดายสุดแล้วเพราะว่าเอาจริงโคกะมันภาพรวมมันดูดีสุดในตู้แล้วอะนะครับตั้งแต่ก่อนเกิดใหม่นะพอเกิดใหม่มาการใช้งาน จางเลยโคกะนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการสรุป ภาพรวมของตัวละครเกิดใหม่ในครั้งนี้นะครับอย่าลืมนะพรุ่งนี้บ่าย 2 โมงเกิดใหม่ได้แล้วนะก็อย่าลืมไปทำเกิดใหม่กันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกช่องของผมได้นะครับสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้เนาะถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะพรุ่งนี้ก็ลุ้นตัวละครใหม่กันด้วยนะครับไปก่อนละสวัสดีครับ